ลือหึงชายใส่หน้ากากล้มลงตายในร้านสะดวกซื้อ ทำผวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโควิด-19 กู้ชีพบางแม่นางแจงแค่ผู้ป่วยชักเกร็ง การกรณีที่สังคมในโลกโซเชียลแฉไร้ภาพและข้อความว่า มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ป่วยและล้มหมดสติอยู่ในร้านสะดวกซื้อ สาขาหมู่บ้านพระปิ่น 3 ในเขตอำเภอบางใหญ่จ.นนทบุรีก่อนจะเสียชีวิตนั้นล่าสุด 4 เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่างานกู้ชีพเทศบาลตำบลบางแม่นางได้โพสต์ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าบุคคลในภาพที่กำลังแชร์กันในพื้นที่เทศบาลตำบลบางแม่นางและพื้นที่ใกล้เคียงนั้น สถานที่เกิดเหตุคือร้านสะดวกซื้อหลังหมู่บ้านพระปิ่น 3 จริง แต่ในภาพคนไข้ไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่อย่างใดคนไข้มีอาการชักเกร็งและอาเจียน งานกู้ชีพเทศบาลตำบลบางแม่นางได้นำตัวส่งโรงพยาบาลบางใหญ่แพทย์ได้ทำการตรวจร่างกายแล้วยืนยันว่าคนไข้มีอาการชักเกร็งจริง และได้นำตัวส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลบางบัวทอง เพื่อรักษาอาการชักเกร็งตามสิทธิ ด้านพ.ต.เต่า อ.อ่าง สุรพจน์รอดบำรุงผู้กำกับการสภ.บางใหญ่เปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวทางสภ.บางใหญ่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าผู้ป่วยคือ นายธนชัยอายุ 20 ปีเป็นโรคลมชักโดยได้กินเหล้าตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็น ก่อนจะออกมาหาซื้อนมให้ลูกในร้านสะดวกซื้อแล้วเกิดเป็นลมชักเกร็ง อาเจียนกัดลิ้นตัวเองและหมดสติล้มลงนอนในร้าน จนเจ้าหน้าที่กู้ชีพได้นำตัวผู้ป่วยส่งรพ.บางใหญ่เพื่อทำการรักษาตัวและถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลบางบัวทอง ซึ่งแพทย์ที่ทำการรักษาตรวจไม่พบว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ตามที่ลือในโลกโซเชียล